รู้หรือไม่ว่าในจังหวัดสมุทรปราการยังคงมีอีกหนึ่งวัดสวยใกล้กรุงเทพ นั่นก็คือวัดศรีวลีน้อย ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมคลองสำโรง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า100 ปี โดดเด่นด้วยพระอุโบสถแบบไทยประยุกต์สีสันสวยงาม ไปกันต่อที่พระพุทธรูปหลวงพ่อเสือ พระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัย ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและผู้มาเยือนวัดศรีวารีน้อยเป็นอย่างมาก เชื่อกันว่าหลวงพ่อเสือมีอานุภาพในการปกป้องคุ้มครองแก่ผู้ที่เคารพศรัทธา และก็มาถึงไฮไลท์ที่เป็นจุดเด่นของวัดศรีวารีน้อย นั่นก็คือองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง ชั้นหนึ่งของวิหารหลวงปู่ทวดจะมีเศียรครูและเศียรเทพต่างๆ ในรามเกียรติ์จัดตั้งแสดงเรียงรายอยู่